ครับสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็ตาอดสิเฮ็ดหยังเด้เนาะ <laughs>
ปิ้งเป็ดจ้า
ปิ้งซื่อๆบ่เฮ้ย
ปิ้งซื่อ
นี่ก็เลือดแปลง บ่เฮ้ย
จะอยากบ่อะไรเลยแปลง
เอ้ามันมีเลือดเห็นไหมซะ
อ่ะบัดนี้สาวอ้นน้อยก็
มาละ
มาเป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สาวน้อยก็ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอาสบายดีพี่น้อง
บ่าวอุ้ม
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
หลายคนเนาะน้อยมาซุ่มนมอีกแล้ว
หลายคน บ่าวอุ้มสาวนางพาแซ่บ
เป็นแกอันนั้นมาให้สาวอ้นน้อย
แก่ไม่แก่ตอกให้พี่น้องเอ้ยเงินคำกับบ่เอานำค่ะให้ค่าน้ำมันกับบ่เอา
แกไม่
ดีเท่าใดบ่าวอุ้มแล้วบ่ได้เอานำใด
อะไรเฮาอ่ะบัดนี้คันสิให้มาซอยบัดนี้ให้หาเฮาก็ยังคิดแล้วเฮาก็เนาะ
อืม
บ่เอาแล้วคิดยากเลย
เกรงใจแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็อันนั้นเนาะน้ำมันรถน้ำมันรางเพิ่นก็ละสาวเนาะ
นี่ก็มีซีแล้ว
มื้อนี้ก็สิหลายๆคนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นมา กินปิ้ง เป็ดเลือดแปลงเด้อพี่น้อง
เอา หนกอะไรแล้วทางนี้
<laughs> อันนี้สาวอ้นเป็นคนอัน เอือบเด้อพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ อืม อันนี้ซอยกันซอยสาวนางขัว เอาซองแม่ลูกนี่ก็จักเฮ็ดหยัง
คนใหม่อยากกินข้าวจากไผ่เพิ่นสบายดีพี่น้อง
อืม สบายดี
สบายดีป้าลุงนะลูก
ตลอดเนาะ
สวัสดีจ้ะป้าลุง
อ่ะกินข้าวเนี่ยอ่ะ ยายเอิญน้องมากินเนี่ย
หนาวบ่ครับบ้า อ่ะหนาวบ่ครับบ้า อ่าน เอาผ้านวมมานี่มาเสียสละให้เพิ่นเลย บ่นอนอันของอันเฒ่าเมฆได้เนี่ยเอามาให้ มันขาดแล้วพี่น้อง เอาให้ครอบบ้านอนซะ มันหนาวแฮงเนาะ ส่วนอันนี้ขัวสิเฮ็ดเลือดแปลงเด้อพี่น้องเด้อ เลือดแปลงเป็ด
ป้า
บัดนี้เราก็สิมาปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งหัวก่อนเลย
ไฟมันบ่แห้งหดบ่ไฟค่ะ
แห้งอยู่ดอกเนาะ เอาซะ ซอยกันได้อพี่น้องหวาน อืมเราน้อยปี
ปิ้งปิ้งปิ้ง
แซ่บบ่วันใหม่
แซ่บบ่ลูก
แม่นจ้ะ
กล้องก็อยากเป็นมืดพี่น้องเอ้ย
ต้องเอามา เออนะ
กล้องบ่อยากแจ้ง
ได้แล้ว ย่างเลย อ้นก็สิมา มาซอยหอมเฮ็ดหยังแหน่
ใส่เลือดแปลง
ซอยหอมใส่เลือดแป้งเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่กัน
แล้วลงคือจะขายของเจ้าอยู่
ทางนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วได้เนาะ
เริ่มเหลืองแล้วแมน
เนาะสาวนางเนาะ เริ่มเหลืองห้อยแล้วพี่น้องโอ้
เริ่มเหลืองหอยหอยขึ้นแล้ว
หอมแหละหอมแหละ
อืม
<laughs> หอมหัวสิงไข่แล้วเนี่ย ถั่วดินบ่มีบ่
มีก็บ่ใส่เนาะ
บ่มีก็บ่ใส่
ก็บ่ใส่เนาะ มันก็บ่ได้แซ่บในถั่วดินนะนะ
มันแซ่บอยู่ มันแซ่บอยู่ที่นี่เออกำลังเริ่มสิเฮ็ดแล้วเนาะบัดนี้ เขาอ้นเขาสิเริ่มเฮ็ดเลือดแป้งแล้วพี่น้องเด้อเริ่มสิใส่เลือดมันบ่อ้น
นั่นแหละ
โหยหอมก่อนเนาะ
เลือดให้ เราอุ่นแล้วมาปรุง
อ๋อให้นางอ้นน้อยบ่มาปรุง
อืม
อ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ยันจางอยู่ด้วย
เบิ่งสีสันหั่นใด
เพราะว่าเขากัดหมักพริกอยู่เป็นหยังเนาะ
บ่เต้ๆก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยสาวอ้นน้อย
สบายดีเทื่อเทื่อที่สอง
สบายอีกรอบเนาะเทื่อที่สอง
สบายดี
มาแต่ไสกันเนี่ย
มาแต่เบิ่งเครื่องเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งไม้บ่
ไม่
อืม อืมมาแต่เบิ่งไม้เบิ่งเครื่องเบิ่งของเอาโอ้เอาอ้นน้อยโซฟีมือเดี๋ยวเลือดแป้งนั่น
แล้ว นี่มันพอดีนี่ก็อย่าเลย
อ้นน้อยอ้นใหญ่ปรึกษากันสิเฮ็ดจักจานวะ มันน้อยเนาะเฮ็ดสองก็พอดีแล้วข่อยว่า มันน้อยอะนะ
อืม
<laughs> จัดจัดไปจัดไปเด็ดทางนั้นกับทางชาวนาของพาแซ่บกับ
เอามาเบิ่งข่าวอันทันเบิ่งค่ะติดตามมาเห็นระเบาะระเบาะ
ยังบ่ทันเห็นนะข้อยก็ติดตาม
ยังบ่ได้เห็น
เอาคิดว่าสิรอดบ่เอา
แมว ก็สิว่าว่าแมวอันนั้นแล้ว
โอ้โหคือกันเด้อ
แมวเก้าชีวิตแล้ว
บ่
แตงโมน่ะ
นี่ทางชาวนางก็ย่าง
จักอะไรอยากเบิ่งแตงโมแหน่เบิ่งรัตนา
หัวทาบีปิ้งเป็ด
จักอะไรอยากเบิ่งแตงข่าวแตงโมน่ะจักอะไรอยากเบิ่งรัตนาแหน่พี่น้องเอ
<laughs> รัต บ่ได้เบิ่งแล้วค่อย้นะ
ย เอฟ ซี รัตนา
เจ้า เอฟ ซี รัตนาบ่ ข้อยก็เป็นเอฟซี
กระมวลเราก็เบิ่งนะ
เราคือกันได้ข้อยก็ได้
กระมวลเราก็เบิ่งนะ
ข้อยก็เป็น เอฟ ซี เราได้
เพื่อนเฮาในซ้ำอันมีงานอิหยังสักอย่างเนาะ
อืมหลายคนพู้
บ่ได้มีหยังเลิกเด้อพี่น้องเด้อ
น้องนัดเป็นหยังน่ะ
สองสามครอบครัว
พากันมา จุ่มกันแล้วก็
คณะ
กินซุ่มแซวกัน
เก็บผักเก็บหยังน่ะ
จุ่มเบิ่งข่าวแตงโมเด้
อดน้อย ได้บ้านได้หยังก็ไปจุ่มอยู่บ้านอดน้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาจุ่มบ้านเพิ่นก่อนเฮายังบ่มีบ้านเนาะ
อะไรแหละเนาะ เอออ้นน้อยแล้วเฮือนก่อน เออ อ้นน้อยแล้วเฮือนแล้วคานกับ
เออบัดเพิ่นมีและลางบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ
อ่า ได้แล้วผู้ใหญ่ให้ได้ซอย
เอาสามห้องนอนบ่อ้นเฮ็ดเฮือนนั่น
สามห้องนอน
สี่ห้องเก็บของ
โอ้ เฮ็ดสี่ห้องเก็บของอีกเนาะ
ใหญ่แล้วเอ้ย
ห้าห้องน้ำ
เอา
ห้องน้ำสองห้อง
เออ
ห้องนอนนั่นห้องนอนน้อยอ่ะสองแล้วก็ห้องนอนใหญ่ของเพิ่นอันหนึงแล้วก็มีห้องเก็บของอีก
อืม เพื่อของหลายเนาะ
ยาวสิบหกเมตร
แม่นแหละ
โอ้เห็ดไว้
กว้างเก้า
อืม
เห็ดไว้อ่า
เฮ็ดเมื่อดีแล้วนะเฮ็ดเพื่อไว้
เฮ็ดใหญ่ก็เพื่อพี่เพื่อน้องนั่นแหละ
หลายคนมาเนาะ เขานาง อ่าเผาไฟเลยบ่หนาวบ่น่ะ
แซ่บนะมันกับข้าว
<laughs> เอาเลือดลงเอาเลือดลงใส่บัดนี้ฮะ
เลือดไปต้มน้ำร้อนอยู่แป๊บนึง
เออโอ้ยมัน แม่นแม่นแหละขนาดมันจัง เห็นหุ่งเห็นเฮืองแน่ๆ
หอยอีกแน่เนาะบ่เอามาหอยบางนี้เฮ้ย
อ่ะก็ผิดละบัดนี้
คือเป็นโอ้หอมเลยได้นี่ได้
หอมแล้วหอมแล
ใส่บ่นี่คนใส่บ่
เออหอ้มหอมหอม
ว
บ่บ่บ่
เจ้านางพาแซ่บยากหอมหอมเลยพี่น้องหัวทาบี
อยากใส่ก็ใส่แล้วแต่มันหนักมันทำบ่มักเลย
อืมถ้าแซ่บแล้วนางเนาะ
เร่งพริกได้บ่นี้เขาใส่ถ่านลายเลย
ใส่ทันแม่นแล้วมันจังทันใจเนาะ
อ่า
อึกกระทึกลึกน้องพี่น้องเอ้ย
จักเหม็นจังเหม็นยา
เออแจ็คแมนมีสังพิยาแล้วมันหลายคนเนาะ ม่วนม่วน
ละวนวุ่นวาย
โซลวนวุ่นวายทางนั้นกับพุ่นเลือดแปลง ทางนี้กับปิ้งเป็ด
หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้ว
ต่อกันทำมาหากินพี่น้อง
นี่คือการทำมาหากิน
เหลืองงามๆเนาะ บรรยากาศนี่ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ทางนี้เฮ็ดหยังอยู่ อืม
ว้าว
เบิ่งข่าวแม่นบ่ เบิ่งข่าวแตงโม
สบายดีพี่น้อง เบิ่งข่าวแตงโมพี่น้องเลย ติดตามแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้รับได้นอนนี่เนี่ย
แต่อีต้นลาวเนาะ
แต่อีต้นเล่า
แม่นได้แต่ต้นลาวเขาก็ว่าอยู่
ก็ยังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่นี่
เอาซีมก่อน
ยืน
เอาซีมโซ่แม่
เออแม่นได้เบิ่งเบิ่งหัวมันน่ะ
แซ่บบ่
ทุกแล้วบ่หัวมันน่ะ
คอยเป็นคนเอือบ แซ่บเนาะ โอเคพี่น้อง เอาน้อยกับซีซีมอีกพี่น้อง
เพิ่นว่าทาบีเพิ่นว่าเบิ่ง อืมอดน้อยแซ่บสุดยอด
แซ่บ แซ่บเนาะแซ่บแซ่บ
แซ่บนัวนี่ เปิดห้านขายดาว
เมืองคนปิ้งกับบักงามๆหน้าแดงอ่องตอง
ไป ห่อนหนาเลยเนี่ยนี้
ไปกินไฟหลายนะแม่
หนาสิแตกมันหนาว
แม่นแหละหน้าสิแตกอันนี้มันหนาว
ไม่ได้ทายังเด้
เขามาใส่ใน
ปิ้งเป็ดเนาะพี่น้องก็มีเลือดแป้งแบ่นะมีปิ้งแบ่แน่ปิ้งเป็ดแน่เลือดแป้งเป็ดแน่มื้อนี้พี่น้อง
โอ้ยแม่ใส่วันกัน
แซ่บบ่นะสาวแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บเอาไหมอดน้อย
เอาเอาเอา แซ่บแซ่บ โซเล่กันเรื่องข่าวแตงโมดาราไทยพี่น้อง
เอาบ่ได้ร้อยหัวมันเนี่ย เฮ้ยเอาบ่ มาเอานี่นะมากินนี่ อันนี้อยู่ในอีกไปเอา
ตอนนี้ก็ปิ้งใกล้สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ตุกมาแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วเฮาก็ทาปิ้งแล้วซะก่อนเนาะเฮาก็จังสิเฮ็ดเลือดแป้งต่อพี่น้องเอ้ย
แม่นให้เลือดแป้งต่อ น้ำเย็น
เฮาก็ใส่น้ำร้อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำร้อน
ต้มน้ำอุ่นเอา
แม่นต้มน้ำร้อนเฮาก็มาจ่าวให้มันเย็นซะก่อนเนาะก่อนสิเฮ็ดเลือดแป้งพี่น้องเอ้ย
แม่น
แซ่บบ่แซ่บบ่ทางนั้นซีมนะ
อืมแซ่บได้ หัวมันแต่พุ่นยังบ่ทันหมดเลย
<laughs>
ยากใหม่ ลุกได้คนเลย
ลาดแล้วว่าทางนะ
ลาบแล้วเลย
พนพระทวันไปอุ้มหลานเด้อพี่น้อง
มันก็สองมันอยากความแล้วพวกนี้ก็เรียกอยากความแล้วนี่
อืม
อืมอย่าขวามแล้ว
เนี่ย อืม
อืมปลาบ่เดียวบ่ได้แล้วคันปลาคัน
บืนแล้ว
มันอยากความแล้วอยากความแล้วพลิกพลิกพลิกกิน
ขวามมา เออ
บืนอยู่ได้อย่าขวามอยู่นะ
อืม
นี่เอ้ย
อยากความแล้วอยากความแล้วนี่นี่นี่คนคน
แม็ก แม็กเอ้ย
คน อ๋อ สุดยอดเลยเนี่ย
พอเลยเนาะ
นอนอยู่ปุ๊ก
เอาอุ้มออกมา
ทำไมแล้วคนนอนไอ้คนนอนไอ้นอนเตียงไอ้ยางพาราเนาะไอ้นอนที่นอนยางพารามันก็นิ่มเนาะ
เออ
พริกบันหนึ่งความปรับโหลดบ่แม่
อยากความถ้าอยากความเอียกเอียกเอียกอยู่นั่น
เออ
มานุ่งส่งขายาวให้หลานแน่
ไม่ยัง
มัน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 
หนาวกันเลยน่ะ
มันแน่เป็นกล่อง
หนาว วายแต่เมฆ
ใครแต่บ่ลมปานใดเนาะ
บ่ล่มเลยมัน
คันลมเลยหนาวแห้งคันลมเลย
มันนี้พออยู่อยู่ได้มันนี่ค่ะ
อยากความไปเฮ็ดนี่กูไม่กูไม่เกี่ยว
สุกเบิดเลยเนาะปิ้งเนาะ
ค่ะได้ในหมอนี่นี่นี่
ข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่ง
เลือดกะกล้ามแล้วเนาะ
กล้ามแล้ว
โอ้
อืม
นะ
พร้อมกินเลยพี่น้อง
ไม่ได้ซื้อผักปิ้งเป็ดก่อนพี่น้อง
อันนี้ก่อนนะพอก่อนนะ
ปิ้งเป็ดก็เหลืองแล้วเนาะ
เห็ดสองจานบอกสามจานเนาะ
คลิปกินมึงได้ที่ช่องพวันทีเคเอสเด้อจ้ะเด้อ YouTube อันชุมนุมกันมื้อนี้นะ ยูทูบเบอร์ชุมชุมนุมกัน
สองผัวสองเมียบอกงานแต่อุ้มบ่มี ไอ้ก็ได้ก็มีช่องพอเต้มีช่องพอวันก็มีช่องให้อุ้ม
ยังบ่มี
<laughs> บ่อุ้ม
พาไปเห็นไหม คือซ่อง เนาะ
อืมบ่อุ้มพาหล่อบ่ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณสุขุสุคนเขามารับชมเลยจ้ะเด้อ เต็มเพื่อนพี่น้องมื้อนี้
บาย